รมช.พาณิชย์พร้อมชี้แจงกกต.กรณีฮั้วเลือกสวมั่นใจพยานหลักฐานพร้อม นภินทรเตรียมหอบหลักฐานแจ้งกกต.ปมฮั้วเลือกสวลั่นมั่นใจความบริสุทธิ์มีพยานบุคคลและหลักฐานวิทยาศาสตร์ วันที่ 27 พฤษภาคมนายนภินทร ศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ให้ไปชี้แจงคดีฮั้วเลือกสวว่าในวันที่ 28 พฤษภาคม จะเดินทางไปด้วยตัวเองและพร้อมอำนวยความสะดวก ในกระบวนการยุติธรรมตนมีพยานบุคคลเป็นผู้ใหญ่ในภาคเอกชนจำนวนมากพอร้องให้การยืนยันว่าข้อความที่ใส่ร้ายนั้นไม่เป็นความจริงรวมถึงมีพยานและหลักฐานในทางวิทยาศาสตร์ด้วยจึงมั่นใจในข้อมูลและพยานหลักฐานของตัวเอง ส่วนข้อกล่าวหาที่กกต.แจ้งนั้นนายนภินทรบอกว่าเป็นข้อกล่าวหาในมาตรา 77 1 ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวซึ่งตนมีพยานหลักฐานพร้อมแต่จะไปขอทราบข้อเท็จจริงบางอย่างและพร้อมที่จะให้การเป็นหนังสืออย่างละเอียดภายใน 4-5 วันอย่างไรก็ตามเชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบต่อการทำงานเพราะตนพยายามทำงานในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ทุกอย่างจะเป็นไปตามพยานหลักฐานและมั่นใจว่าหลักฐานที่มีอยู่จะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ เมื่อถามย้ำว่ายืนยันได้หรือไม่ว่าไม่ได้อยู่ในกระบวนการฮั้วสวนายนภินทรกล่าวว่ายืนยันได้ไม่เกี่ยวข้องกับการฮั้วเลือกสวแน่นอนเมื่อถามต่อว่ามองเป็นเกมการเมืองหรือไม่นายนภินทรกล่าวว่าเรื่องนี้ควรให้สังคมวิเคราะห์เพราะมีโทษทางการเมืองและคดีอาญาขออย่าวินิจฉัยด้วยกระแสหรือความรู้สึก